ทิ้งท้ายไว้คิด มีธุรกิจอยู่สองอย่างซึ่งอยู่นอกเหนืออำนาจของกระทรวงพาณิชย์
ธนาคารและบริษัทน้ำมัน
เป็นต้นว่าต้นทุนดอกเบี้ยของธนาคารยึดจากกรณีเขาดูที่อินเตอร์แบงก์กับดอกเบี้ยอ้างอิงของนโยบาย
ค่ะ
จากสองกว่ามันกลายมาเป็นเจ็ดได้ยังไงอย่างนี้เป็นต้น แน่นอนมันมีความเสี่ยงใครจะมีคนกำกับต้นทุนที่ควรจะเป็น ไม่ใช่ให้แบงก์สามารถปรับขึ้นลงดอกเบี้ยได้ตามกลไกตลาดแต่เพียงอย่างเดียวเช่นเดียวกับน้ำมัน ไม่ต้องมีการตรวจสอบว่ากรณีน้ำมันจะขึ้นเท่าใหญ่อย่างไรต้นทุนเป็นยังไงแน่ ค่าการกลั่นมากไปไหม
อืม
อะไรยังไง เหมือนกับช่วงที่เกิดวิกฤตพลังงานเนี่ยบริษัทที่ประกอบการเกี่ยวกับพลังงานในโลกเลยนะ
ค่ะ
ก็จะกำไรดี
ค่ะ
เช่นเดียวกับวิกฤตการณ์ของประชาชน ธุรกิจอะไรกำไรดีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ